4แหล่งที่มาที่น่าจะพอเป็นไปได้ 560,000 ล้านมาจาก 4 ส่วนนะครับส่วนแรกมาจากรายได้จากการเติบโตของเศรษฐกิจปี 67 ก็คือสิ่งที่จะเก็บได้จาก ในร่างพรบงบประมาณนั่นแหละ 260,000 นะหักออกไป 260,000 นะ ที่เหลือรายได้จากการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลและจริงๆต้องรวมภาษีแวตด้วยจากโครงการนี้พอจ่ายลงไปแล้วสิ่งที่จะได้คืนกลับมาประมาณ 100,000 นี่บวกกัน 360,000 แล้ว การปรับลดค่าใช้จ่ายก็คือประหยัดไปรีดไขมันออกมาจากงบปี 67 อีก 110,000 นะครับแล้วก็ 4 คือดึงงบประมาณเหลือจ่ายจากปี 66 อีก 90,000 เนี่ยบวกกันเป็น 560,000 ก้อนสำคัญที่อาจารย์บอกว่ามันไม่น่าจะทันเนี่ยคือก้อน 260,000 ก้อนแรก
คือทุกก้อนถ้าคุณจะใช้ทุกทั้ง4ก้อนเนี่ย
เพราะมันเกี่ยวข้องกับงบประมาณทั้งหมด
ใช่ครับจะต้องรอ 17 เมษายนไปแล้วจึงจะดึงออกมาใช้ได้ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราดูในแต่ละรายการเนี่ยรายการที่ 1 บอกว่าประมาณการว่าปี 67 เนี่ยเราจะมีรายได้จากการ เติบโตเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเนี่ย 260,000 ล้านบาทนะครับซึ่งจะเป็นรายได้ของรัฐ
ครับ
ต้องขออนุญาตครับว่า คนที่ยกตัวเลขนี้เนี่ยท่านกลับไปดูรายงาน เรียกว่าแผนการคลังระยะกลางของรัฐบาลแผนการคลังระยะกลางของรัฐบาลนะฮะซึ่งเสนอที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 13 กันยายนปี 67 เนี่ยก็คือประชุมครม.นัดแรก ในแผนการคลังระยะยาวสภาพัฒน์รวมทั้งธนาคารประเทศไทยกระทรวงการคลังหลายๆเจ้าภาพนะ เขียนไว้เป็นเอกสารเองว่า ไม่มีเงินเพิ่มขึ้นถึง 260,000 หรอกครับมีเงินเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 30,000 ล้านบาท คนละตัวเลขเลยเห็นไหมเพราะนั้นแหล่งที่มาแหล่งแรกเนี่ยที่บอก 260,000 ล้านบาทเนี่ย แผนการคลังระยะกลาง ของรัฐบาลเองนะครับอนุมัติแล้วด้วยซ้ำเห็นชอบแล้วด้วยซ้ำ
30,000 เนี่ยนะ
มีแค่ 30,000 ล้านบาท รายการที่ 2 รายได้จากการเพิ่มได้แวตมาอีกแสนล้าน
เก็บภาษี
เก็บภาษีแสนล้านเนี่ยมาจากไหนครับมันยังไม่เกิดมันต้องใช้เงิน500,000
ครับ
ล้านเข้าไปก่อน แล้วคุณจะเก็บ 7% ได้ ภาษีเก็บ 7% นะแวต ถ้าจะเก็บให้ได้แสนล้านบาทเนี่ยมันจะต้องมี multiplier ประมาณ 2.5 เท่าคือหมายความว่ามันจะต้องขยายขึ้นไปเป็นยอดเงินประมาณสัก3 แสน 3 ล้านล้าน
มันไม่ใช่ว่าถ้าทุ่มไป 560,000 ปุ๊บได้กลับมาชัวร์ๆแน่ๆแสนล้าน
ใช่ครับ
มันขึ้นอยู่กับตัวคูณด้วย
ใช่มันจะหมายถึงว่าจะต้องสามารถทำให้เกิดการขยายตัวได้ขึ้นไป นะเกิดหมุนประมาณ2รอบครึ่งนะครับแล้วก็ทำให้เงินที่2รอบครึ่งเนี่ย
ครับ
7% 7% ออกมาได้พอดีประมาณเท่ากับแสนล้านซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่ามันจะหมุนหรือไม่หมุนเดี๋ยวต้องถามอาจารย์นะหลายคนบอก
ไม่แต่มันมีนิติบุคคลด้วยนะอาจารย์
ครับผมนะครับ
สองส่วนนี้
ใช่นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะต้องเป็นเรื่องของการที่ว่า เงินอนาคตซึ่งเรายังไม่ทราบปรับลดเป็นไปได้นะครับปรับลดเป็นไปได้แต่ก็ต้องรอหลัง17 เมษายนเช่นเดียวกัน เงินเหลือจ่ายนะครับก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องรอหลังจาก17 เมษายนเพราะฉะนั้นทุกรายการเนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้ในวันที่1
ครับ
กุมภาพันธ์
อาจารย์ครับอาจารย์สมชัยแจกแจงให้เราเห็นข้อจำกัดในการใช้มันไปโยงกับเรื่องร่างพรบงบประมาณอาจารย์มองว่าทำไมเมื่อวานยังไม่ได้ข้อสรุปครับ
จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ต้องบอกว่านี่เป็น นโยบายที่สร้างแรงกดดันทุกรอบทุกทิศทางให้กับรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย ทั้งคนที่คัดค้านนะครับทั้งตัวเขาเองที่ไปหาเสียงเอาไว้นะครับในรูปแบบที่เป็นดิจิทัลเพราะนั้นกดดันมากผมเสนอส่วนใหญ่ค้านแต่ไม่มีคนที่บอกว่าทางออกของเรื่องนี้คืออะไร ผมลองวิเคราะห์ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ว่าถ้าเราใส่เงินไป 560,000 ล้านครับอาจารย์ครับ มันจะ Impact เท่าไหร่กันแน่ นะแล้วที่มาของเงินที่เถียงกันเมื่อกี้เนี่ยครับมายังไง
ตอนนี้คำถามว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นเท่านั้นจริงหรือไม่ เกิดขึ้นต่อเมื่อไหร่ครับเงินที่ใส่เข้าไปถูกเอาไปใช้โดยไม่มีการออม ประโยคนี้นะฮะเพราะนั้นรัฐจะบอกตลอดเวลาว่าเงินนี้ให้ใช้นะให้ใช้หมดภายใน6 เดือนนะ
เขาถึงเขียนเงื่อนไขเอาไว้
นะนี่คือเงื่อนไขดังนั้นต้องการให้ใช้ ตอนนี้ผมคิดในทางกลับกันครับว่าสมมุตินะฮะคุณวราวิทย์กับผม เราจะต้องไปซุปเปอร์นะครับซื้อของเดือนหนึ่งสัก 2,500 นะครับพอมีเงิน10,000 10,000เข้ามาเนี่ย ผมก็เอาเงินที่ผมจะต้องซื้อ 2,500 นะครับเก็บไว้ก่อน แต่เอาเงินของหลวงที่ให้มาไปซื้อแทนถามว่าเกิดตัวทวีคูณไหมคำตอบคือไม่เกิดเลย ไม่เกิดเลย คุณวราวิทย์จะกินหมูเดิมโลนึงจะกินเป็น2 โลไหม ผักบุ้งเคยซื้อกำหนึ่งจะซื้อ2 กำหรือเปล่าไม่ใช่ครับเราจะใช้เท่ากับที่เราเคยใช้ดังนั้นก็คือเอาเงินของรัฐจ่ายแล้วก็เก็บเงินส่วนตัวไว้ถ้าเป็นกรณีแบบนี้จะไม่เกิดตัวทวีคูณใด
มันก็ออมในรูปแบบของเงินของเราอยู่ดีเก็บเอาไว้
ๆใช่ ฉันอาจจะเอาไปแทงหวยก็ได้
อาจารย์แต่บางคนอาจจะอยากได้ iPhone รุ่นใหม่พอเห็นรัฐมา10,000มาเติมให้เฮ้ยเราเติมเข้าไปนี่ไงมันควัก
ใช่
ออกมามากขึ้นกระตุ้นการบริโภคมันก็มองมุมนี้ได้เหมือนกัน
เป็นไปได้ แต่หมายความว่าต้องดูว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างไรพฤติกรรมการบริโภคจะเป็นอย่างไรดังนั้นอย่าหวังผลสูงสุดในเรื่องพวกนี้